เจ้าของอยู่บ่ ขอผักกระเดาได้เด้อยาย เออว่าสั่นเพิ่นว่า จ้าจ้า มามาพี่น้องบ้านมาเบิ่งเอ่อ ดอกกระเดาเนี่ยดอกกระเดา จะได้เสียได้ยาแดงบาดนี่
จองเอาตัวซุ่มอยู่ทางใต้
โอ้ยยังตำๆนี่ก็มีพี่น้องนี่นะ
อืม
หมักใหญ่งามงาม
คุณน่ะพี่น้อง ยายแดงอยาก
จ้า
พุ่มท่านประท่านมาเอาแต่ว่าบ่มีปัญญาคืน เอาจองเอาน้ำนี่ก็ได้การนั่นละ
ถือไว้เดี๋ยวขอหาอะไรมาต่อยกัน จ้า
เอายากเอาซ่าพี่น้องขอบขึ้นบ่ได้ เอ้ย โอเคค่ะได้หลายแล้วจ้า
ครับสะเดากินกับหยังกระแซบว่าแต่ลวกครับพี่น้องครับ
ไม่ได้เอาใบออกจ้ายายแดงชอบใบมัน
จ้าจ้าจ้ากินได้หมดทุกอย่างครับ
<laughs> ยายแดงสิลวกกินกับป่นจ้า
จ้า เป็นตาแซบโอเค
แม่น หม้อยังให้ละเดือดเอาลงเลยไม่เป็นไร
ปาดพี่น้องครับมาบานี่ปาดปาดปาดถู ปนป่ากับลวกผักกระเดาซะแล้ว ครับองค์ประกอบร่วมที่ขาดกันไม่ได้ก็คือป่นกับผักครับพี่น้องครับ
คุย
ถ้าถ้ากินป่นบ่มีผักผัดว่าโอ้ยปานกินป่นบ่มีผักนะพอ จืดชืดเหรอ
เงินแล้ว
นี่ อืม ต้นนี้ก็หวานเหรอ
ผักกระเดาบ่ขมผักกระเดาต้นนั้น
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บกลมกล่อมเข้ากันพอดีผักกระเดากับป่นนี่โอ้ยคัก ผักเยอะแยะวันนี้
กินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้
อืมครับครับ
<laughs>
<laughs> กระเทียมใส่น้ำครับพี่น้อง หุ้ยไป อืม
คักแท้
อืมครับครับพี่น้องครับ อืม นี่อากาศยังเย็นๆอยู่ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
ลมพัดสวยๆเนี่ย เบิ่งอารักขาท่านประธานพี่น้องที่พอไปใส่ดีเด้ บ่าวนี่ โอ้ <laughs> สมซื้อว่าอารักขาสีเฟียขาเฟียแข้ง
แม่นครับ
<laughs>
เขาจะชอบคนที่ จิตใจดีมีเมตตาครับพี่น้องครับ
แสดงว่ายายแดงใจดีกว่าท่านประธานเพราะมันอยู่ในยายแดงน่ากลัว
โอ้ย แซ่บคู่มือครับพี่น้องครับ อืม อำลาพระจากครับพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
มากินเขาวแน่ อืมจะสุกินแต่เราร้ายเจ้าก็ได้
สำหรับคลิปนี้ขอกินเหล้าโอ้ขอกินข้าวกันนะจ้า
จ้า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 
สวัสดีค่ะ
ดีครับพี่น้องครับ